สวัสดีครับ จะมาสาธิตการ ทำโปรแกรมนะครับ ที่เป็นปาก die แล้วก็จะต้อง ชิ้นงานในแบบนี้เป็น taper นะครับ ก่อนอื่นก็จะต้องมีรูปแบบตามงานนะครับ งานวันนี้เป็นปาก die ที่เป็น วงกลมนะครับ ก็กำหนดนะครับ status ตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ให้อยู่ส่วนกลางของ รูปแบบงานนะครับ ไปที่ wire cut depth นะครับ เลือก die นะครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนการตัด punch die ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าจะต้องมากำหนด องศาในการตัดนะครับ องศาการตัดครั้งนี้เป็นองศา 13 องศานะครับ พิมพ์เข้าไปเป็น 13 องศานะครับ 13 องศาแล้วกด enter นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกนะครับที่ main program surface นะครับ direct distance นะครับ main program surface distance ตัวนี้ก็คือ ปากงานนะครับ ส่วนสูงของงานหรือว่า เราต้องการขนาดที่ความสูงที่เท่าไหร่ ตอนนี้เรา ต้องการที่ 15 นะครับ ก็ เลือกไปนะครับเป็น 15มิลลิเมตร แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเค ทีนี้ก็มาเลือกใส่ค่าต่างๆนะครับ ก็งานมีความหนา 20 มิลแล้วก็เป็นไปนะครับ มาเลือกเส้นนะครับ เลือกเส้นที่ต้องการที่จะตัด แล้วก็เลือก จุดเริ่มต้นนะครับ หรือว่าจุด starting จุดเข้าของงานนะครับ อันนี้เราก็จะได้การ cam มาเรียบร้อย ที่เหลือเราก็จะมา gen โปรแกรมนะครับ โดยเลือกที่ Gen NC Data นะครับ ชื่อไฟล์เป็นชื่อ taper 1 นะครับ เรากดโอเคไป จากนั้นเราไปลอง test ดูที่ edit โปรแกรมนะครับ โหลดโปรแกรมมาเป็น test 1 taper 1นะครับ taper 1ครับ โอเค ก็จะได้โปรแกรมนี้มานะครับ ลองไป gen โปรแกรมดูนะครับ ไปที่กราฟิก แล้วก็เลือกโปรแกรมเป็น taper 1 มา ลอง test ดูนะครับ อันนี้ผมดู XY ก่อน ความเร็วที่ speed ในการ draw คือ 5 นะครับ แล้วก็ draw ก็จะเห็นนะครับว่าเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นเส้นของปาก die ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็น ส่วนที่ taper ออกไปก็คือก้นของรูนะครับ หรือลองอีกทีก็ได้นะครับ ลอง อันนี้รอเนาะ ลองเลือกใหม่นะครับ ลอง gen ใหม่อีกรอบ อันนี้จะลอง gen เป็น 3D นะครับ taper 1ลองเลือก 3D ดูนะครับ 3D แล้วก็ draw นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นรูปแบบ 3 มิตินะครับ โดย starting ของโปรแกรมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอียงไปนี่คือปากของวงกลมนะครับ แล้วนี่คือ taper นะครับ จากนั้นเราก็ไปกด run ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับการทำโปรแกรม